สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอดูฮวงจุ้ยเตือนไม่ควรเก็บเถ้ากระดูกบรรพบุรุษไว้ในบ้านห้องพระยิ่งร้ายสำหรับลูกหลานคนไทยหลายคนอาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษว่าเมื่อญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตหลังจากที่ทำการฌาปนกิจแล้วก็มักจะนำกลับมาไว้ที่บ้านซึ่งสถานที่ที่วางไว้ในบ้านส่วนใหญ่หลายคนอาจจะวางไว้ในห้องพระแต่ล่าสุดอาจารย์นักดูฮวงจุ้ยเตือนมาว่ามันไม่ดีโดยในเพจตีลี่ฮวงจุ้ยอาจารย์ธนวัลย์จิระเจริญเวชได้ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยในเรื่องนี้เอาไว้ว่าสาเหตุที่ไม่ควรเก็บเถ้ากระดูกผู้ล่วงลับไว้ในบ้านต่อให้เป็นญาติแท้ๆเก็บไว้ในห้องพระยิ่งร้ายเพราะจะทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่นกระดูกญาติเราแท้ๆทำไมถึงไม่ควรเก็บไว้ในบ้านฮวงจุ้ยบ้านกับอาจารย์ธนวัลย์มาครับเรามาคุยกันเรื่องของกระดูกผู้ล่วงลับกันบ้างอาจารย์รู้อาจารย์เข้าใจว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนกันอยู่พอสมควรแต่ถ้าบ้านไหนที่ยังเก็บเถ้ากระดูกผู้ล่วงลับไว้ในบ้านอยู่บอกเลยว่าไม่ดีแน่นอนครับจริงๆฮวงจุ้ยบ้านที่อาจารย์จัดให้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าบ้านมีไว้สำหรับมนุษย์เท่านั้นถ้านำเถ้ากระดูกผู้ล่วงลับมันไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะการที่นำเถ้ากระดูกมาไว้รวมกับห้องพระนี่เป็นจุดที่จะก่อให้เกิดปัญหาในบ้านทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเป็นเพราะผู้ล่วงลับพยายามสื่อถึงความไม่ถูกต้องให้คนในบ้านรับรู้นั่นเองและที่สำคัญให้นึกภาพพิธีกรรมแบบชาวพุทธหลังจากที่เผาร่างผู้ล่วงลับไปแล้วหลายคนก็จะกลับไปเก็บกระดูกญาติๆกลับไปที่บ้านกันแต่ศิษย์ทั้งหลายครับคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากระดูกที่คุณเก็บมานั้นจะเป็นกระดูกของครอบครัวคุณเพียงอย่างเดียวในเมื่อธุลีผุยผงทั้งหลายต่างก็ปนรวมกันอยู่คุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายที่ได้เศษเถ้ากระดูกของผู้อื่นที่ไม่รู้ว่าร้ายหรือดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าเลยครับอย่าให้บรรพบุรุษของเราอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในการไหว้บรรพบุรุษของเราก็คือให้นำรูปของท่านมาตั้งไว้ในบ้านโดยวางไว้บนหิ้งในห้องครัวความสูงควรอยู่ในระดับที่เราสามารถดูแลและทำความสะอาดได้ง่ายและที่สำคัญหิ้งบรรพบุรุษจะต้องหันข้างเท่านั้นไม่ควรหันหน้าออกทางหน้าบ้านหรือหลังบ้านนั่นเองครับใครที่ทำผิดอยู่ต้องรีบแก้ปรับเปลี่ยนด่วนเลยครับแล้วอย่าลืมนำบทความนี้ส่งต่อไปหาทุกคนที่รู้จักจะได้ไม่ต้องมีใครต้องมาเผชิญกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีกขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ